สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมี ข้อมูลเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์ลดราคามาฝากเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่ลดราคาในที่นี้นะครับเราต้องเข้าไปซื้อใน Shopee ครับเว็บ Shopee หรือแอป Shopee นะครับซึ่งเพื่อนๆต้องสมัครนะครับซึ่งผมเคยได้ซื้อแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ทำการรีวิวไป1คลิปแล้วนะครับมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามามากเลยนะครับว่าซื้อที่ไหนขอลิงก์หน่อย ซื้อจากร้านไหนนะครับวันนี้ผมก็ได้ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยครับก็เลยมาแจ้งให้เพื่อนๆที่สนใจได้รับทราบกัน สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่จะลดราคานี้นะครับก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ชนิดโมโนนะครับ170 วัตต์นะครับซึ่งตอนนั้นนะครับผมซื้อมาในราคา 1,575 บาทนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ถูกกว่านั้นอีกครับซึ่งทางร้านเนี่ยได้ส่งข้อมูลมาให้ผม จะเหลือราคาเพียงแค่ 1,420 บาทเท่านั้นนะครับซึ่ง เขาจะเป็นช่วง flash sale นะครับของ Shopee รายละเอียดตามที่ผม mark ไว้นี่เลยครับ ช่วง flash sale นะครับจะเป็นช่วงวันที่24นะครับวันที่24คือวันพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณเที่ยงวันนะครับ เน้นนะครับเวลาเที่ยงนะครับจำนวนจำกัดนะครับ ที่100แผงเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคาเนี้ยถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ 1,420 บาทเนี่ยถูกมาก แล้วที่สำคัญนะครับเขาจำกัดนะครับ ID ละ1แผ่นหมายถึง เราต้องสมัครเป็นสมาชิกของ Shopee แล้วก็เรามีสิทธิ์สามารถซื้อได้ต่อ ID เนี่ยแค่1แผ่นเท่านั้นนะครับเพื่อป้องกัน ท่านที่จะซื้อเอาไปขายนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับแผงเนี้ย ก็ ราคาจะอยู่ที่ 1,650 บาทนะครับที่ดูแล้วราคาถูกที่สุดในเว็บ Shopee เนี่ยครับก็ราคาตอนนี้ณเวลานี้ที่ไม่ได้ลดราคานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,650 บาทซึ่งก็ลดไปหลายบาทนะครับเพื่อนๆเหลือเพียง 1,420 บาทเองเนี่ย แล้วสำหรับร้านที่ เขาจะ ลดราคาแผงโซลาร์เซลล์ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไป search หาที่ร้านนี้เลยครับตามที่ผม mark ไว้เนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีรายละเอียดของแผงตัวที่จะลดราคาในวันพรุ่งนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ราคาก็ 1,650 บาทอันนี้ยังไม่ได้ลดนะครับ ก็จะมีรูปภาพรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแผงตัวนี้นะครับ มีรายละเอียดครบเลยครับเพื่อนๆก็เข้าไปอ่านได้เลยก็จะมีรีวิวมีนู่นนี่นั่น คนที่ซื้อไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็เขาก็จะมีรายละเอียดให้เลยเพื่อนๆก็ดูข้อมูลได้เลยนะครับหรือนะครับถ้าเพื่อนๆ ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็มาเข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็ search คำว่าแผงโซลาร์เซลล์170 วัตต์รีวิวนะครับ ก็จะมีคลิปของผมที่ผมทำรีวิวไว้นะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยเพื่อนๆก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับแผงตัวเนี้ยก็ผมก็รีวิวไว้ครบถ้วนแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับที่บ้านต่างจังหวัดซึ่งใช้ดีมากๆ 170 วัตต์เนี่ย เน้นย้ำนะครับเพื่อนๆ ร้านที่จะ flash sale ก็คือร้านนี้ ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อเพื่อนๆอาจจะหาไม่เจอเข้าไป search เลย ก็คือ เพื่อนๆ Copy เนี่ย ชื่อร้านที่ผมพูดเนี่ย ไปที่หน้าแรกของ Shopee เนี่ย เพื่อนๆก็ search เลยตรงที่ค้นหาเนี่ย ร้านเขาก็ขึ้นมานะก็เข้าไปดูรายละเอียดในร้านได้ว่ามีสินค้าอะไรขายนะครับ แล้วก็หรือจะพิมพ์ไปเลยก็ได้ครับว่าแผงโซลาร์เซลล์170 วัตต์ที่ตรงค้นหาเนี่ยแผงนั้นก็ขึ้นมาเนี่ยตัวนี้คือตัวเดียวกัน ที่จะลดราคาในวันพรุ่งนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับ วันพรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ วันที่ 24 เวลาเที่ยง จำนวนจำกัด 100 แผงนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ เตรียมเฝ้ารอกดซื้อได้เลยนะครับ ก็ราคา 1,420 บาทเนี่ยอาจจะมีค่าส่งอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ต้อง จ่ายนะครับ ก็คงไม่กี่บาทอาจจะประมาณสักหลักร้อยนะครับ ก็ไม่เท่าไรเนาะก็ลดราคามาเยอะแล้วนะครับ จาก 1,650 บาทเหลือ 1,420 บาทนะถือว่าโอเคมากนะครับ ก็หาในท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างยากแล้ว ถ้าเราจะซื้อแค่แผ่นเดียวนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อมูลดีๆ เป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจมองหา โซลาร์เซลล์ไปทดลองใช้หรือไปใช้งานจริงไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรจากทางร้านหรือทางผู้ขายนะครับ เพียงแต่ว่าอยากประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ จะได้รู้จะได้ทราบทั่วกันนะเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสดีเนาะที่ราคา สุดช็อกแล้วก็ ถูกขนาดนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ